ครับผมก๊อฟเจษฎานิมิตสถานนะครับก๊อฟมีประสบการณ์ตรงอยากจะมาเล่าให้เพื่อนๆฟังกันก่อนหน้านี้นะครับก๊อฟเป็นนักธุรกิจ กินดื่มเที่ยวจนปล่อยตัวเองนะครับน้ำหนักสูงถึง127กิโลกรัมฟังไม่ผิดครับ127กิโลกรัมทุกคนเชื่อไหมครับว่าณตอนนั้นนะครับอาการแทรกซ้อนมาเพียบเลยครับ ปลายมือชาปื้นดำที่คอปื้นดำที่อกปื้นดำที่หลังนะครับตอนนั้นก๊อฟกลัวมากเลยครับจึงตัดสินใจเข้าพบคุณหมอ หลังจากตรวจเลือดนะครับทุกคนเชื่อไหมครับว่าค่าต่างๆของก๊อฟสูงมากอย่างเช่นคอเลสเตอรอลนะครับสูงถึง207ไตรกลีเซอไรด์202นะครับแล้วก็เป็นพวก LDL นะครับสูงถึง175ตอนนั้นกังวลใจมากครับจึงหันมาควบคุมอาหารและออกกำลังกายไปตรวจเลือดซ้ำอีกครั้งหนึ่งหลังจากนั้นเดือนหนึ่งนะครับพบว่าค่าต่างๆไม่ได้ดีขึ้นเลยแม้แต่นิดเดียวตอนนั้นกังวลใจมากครับจึงไปดูโฆษณาต่างๆแล้วก็ไปสะดุดโฆษณาโฆษณาหนึ่งใน Facebook ครับซึ่งมีพี่บินบรรลือฤทธิ์เป็นพรีเซนเตอร์ผลิตภัณฑ์ตัวนั้นชื่อว่า Beta Herb ครับมีสมุนไพรต่างๆมากมายที่ช่วยเกี่ยวกับเรื่องที่ก๊อฟมีปัญหาอยู่นะครับหลังจากนั้นก๊อฟจึงเปิดใจทานนะครับซื้อมาทานทั้งหมด3กล่องทานวันละ2เม็ดตอนนี้ทานมาได้เกือบๆราวๆ2เดือนแล้วครับหลังจากไปตรวจคุณหมอเองก็ตกใจก๊อฟเองก็ตกใจครับเพราะว่าค่าต่างๆมันดีขึ้นมากอย่างคอเลสเตอรอลนะครับลดจาก207มาเหลือ125ครับไตรกลีเซอไรด์ลดลงมาเหลือจาก202เหลือ137เห็นไหมครับว่าวันนี้ก๊อฟดีใจมากมีกำลังใจมากก๊อฟเชื่อว่าก๊อฟทำได้ทุกคนก็ทำได้ครับหันมาดูแลตัวเองเถอะครับ ขอบคุณครับ